ฟ้า
ฟ้าทำไมรถดี
แม่รู้เปล่าว่าทำไมนางฟ้าจึงต้องอยู่บนฟ้า
เพราะอะไรลูก
เพราะอยู่บนดินสวยสู้แม่ไม่ได้
โดดีมากอ่ะโดเก่งอ่ะ
หนูก็บอกอย่าไปทำอย่าไปว่าแม่เขา
ว่าไม่ได้แม่ว่าไม่ได้
อย่าไปว่าแม่เขาแม่ของแม่ของโดมันด่าด้วยทำไม
ทำไมมันด่าอะไร
แม่แสงดาวผมไม่รักกูกูจะด่าพี่อะไรเนี่ยมันพูดอย่างเงี้ยโด
คุณด่าแม่ว่ายังไง
บอกว่าแม่
ฮะ อะไรนะ
มันไม่แยแส
อ๋อเหรอ
โดก็ไม่แยแส
โถแสงโด
แสงโดแสงโด
แม่อะไรนะ
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
อะไร เท่านั้นแหละ
เฮ้ยมึงอย่าขำเนี่ยไอ้คนนี้
กูเริ่ม ไม่โกรธไอ้ดนแล้ว
เหี้ย
กูอยากถีบโด
น่าขำกูได้
แม่
เศร้าไอ้น้ำไหลย้อยเลย
พอเถียงกันมันต่อยหน้าโดโดหน้าทิ่มหัวแตก
ว้ายไอ้ดอนมึงกล้าทำลูกน้าของกูจะเหรอฮะ
แม่อย่าไปทำมัน แม่อย่าไปทำมัน
มึงเกลียวเหรอฮะ เกลียวเหรอ
อย่าไปยุ่งเลยอย่ายุ่ง
อีโดเรมอนถอย
แม่ไม่ว่าโดเรมอนได้ยังไง
ไอ้โด
เอาแล้วทีนี้จะเป็นชื่อนี้ตลอดแล้ว
แม่
โอ้โหเทียบกับแม่เทียบกับพี่แจงอ่ะ
มีรถถัง ชนแม่ คนเลว
ยังอยู่
แม่ครับ
มึงจับนมกูขนาดนี้มึงตักเอาไปเลยไปแล้วไปนั่งเล่นตรงนู้นไป
ไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่โดพูดนะครับแม่ ไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่โดพูดนะครับ
แหละ
ครับ
ฮะ
นพดลไม่ได้พูดอย่างนั้น
มึงเกลียวเหรอ มึงเกลียวเหรอฮะ
เดี๋ยวรู้เลย
นี่แม่ นี่แสงดาวนะฮะมองหน้าด้วย วัดกับใครไม่วัดอ่ะเดี๋ยวมึงรู้เลยนะ
จะหมัดจะมวย
เดี๋ยวรู้ เลยนะ
จะหมัดจะมวย
จริงๆเลยเปรต มึงกาดอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครจับไม้แล้วทีนี้
ที่สุด จริงๆนะแม่ เฮ้ยกูเริ่มเกลียดตัวเอง
มีเกียรติมึงด้วย
รำคาญอ่ะ ไอ้ดน เจียมกะลาหัวมึงไว้ด้วย อีว่าจะทิ้งกู ลวนลามที่สุด ใครลวนลาม อีอ้วน มึงอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร
จุกอ่ะ
มึงเป็นพี่ น้องจะแตะนิดแตะหน่อยมึงก็ต้องเสียสละ นี่ว่ามึงเกิดมาก่อนเขา แต่น้องทำนิดหน่อยฮะฮะ ฮะฮะ
แม่
ฮะ ฮะ
แม่จะถีบมัน
มาเป็นทีม
ตีก็ไม่มัน
เอ้ยนี่พันกูทำไมเนี่ยแหมมือมึงนี่เหมือนปลาหมึก ฮะ รู้จักกูน้อยไป เด้อ
จ๋าแม่
เด้อหามอาวุธแม่เนี่ยอาวุธ
สักครู่
เนี่ย มานี่
ไว้มา